สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้ก็ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ กับงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับผม เป็นวันพฤหัสบดีข้างขึ้นนะครับ ขึ้น 10 ค่ำเดือน 10 นะครับ ปีฉลู นะครับผมก็ วันนี้ก็จะมา เริ่มต้น งวดวันที่ 16 กันยายนด้วยเลขออกบ่อยนะครับ ประจำวันพฤหัสบดี เป็นข้อมูลย้อนหลัง 20 ปีนะครับ ก็ทำไมถึงย้อนหลัง 20 ปีก็หาได้แค่นี้ <laughs> ไม่ใช่หาได้แค่นี้หรอก คือเอาแค่นี้พอนะครับเนาะ ถ้า 30-40 ปีมันจะเยอะเกินไปนะครับผม ก็ที่จะเอาออกมาแบ่งปันนะครับ ก็จะเป็นตัวเลข 3 ตัวบนออกบ่อย ตัวเลข 2 ตัว บนออกบ่อย 2 ตัวล่างออกบ่อยนะครับ ทั้งหมด3ชุดข้อมูลนะครับเนาะ3ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ มาที่ 3 ตัวบนก่อนนะครับ ลืมเกริ่นนำนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมเนาะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหน เป็นข้อมูลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ3ตัวบนออกบ่อยเนี่ยมีอยู่ แค่ชุดข้อมูลเดียวคือออกซ้ำ2ครั้งนะครับ391 517 684 816นะครับผม ส่วน2ตัวบนออกบ่อยนี่มีอยู่1 2 3 3ชุดข้อมูลนะครับ ออกซ้ำ4ครั้งนี่ มีแค่ชุดเดียวคือ25นะครับ ออกซ้ำ3ครั้ง มีอยู่4ชุดนะครับ07 16 17แล้วก็77โอ้7เยอะจริง แล้วก็ชุดข้อมูลสุดท้ายนะครับออกซ้ำ2ครั้ง09 33 35 58 70 72 84แล้วก็91นะครับผม ส่วนชุดข้อมูลต่อมาคือเลขออกบ่อยนะครับ2ตัวล่างออกบ่อยเนาะ2ตัวล่างออกบ่อยมีอยู่2ชุดข้อมูลตามนี้ครับ2ตัวล่างออกบ่อยนะครับชุดข้อมูลแรกออกซ้ำ3ครั้งนะครับมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด5ชุดนะครับก็จะมี1 7 5 6 6 6 8 8 9 4แล้วก็ ชุดข้อมูลสุดท้ายนะครับออกซ้ำ2ครั้งนะครับ2ตัวล่างออกบ่อยเนาะ06 07 10 28 49 52 58 59 61 62 79 85 98นะครับนี่คือข้อมูล เลขออกบ่อยในวันพฤหัสบดีเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ทั้งหมดคือการนำเสนอข้อมูลย้อนหลังนะครับ มาพูดมาคุยเฉยๆ มาแบ่งปันเฉยๆ เผื่อจะเป็นแนวทางได้นะครับ ทำไมถึงเป็นเลขซ้ำเลขออกซ้ำล่ะ เพราะมันเคยออกซ้ำ เผื่อมันจะออกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ